สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อนะครับวันนี้มาอีกหนึ่งผลงานนะครับเป็นล้อแม็กนะครับ Forza นะครับ350นะครับ ล้อแม็ก Forza 350นะครับทำสีน้ำตาลไหมนะครับกับทางร้านนะครับ แล้วก็คู่นี้นะครับพิเศษกว่าคู่อื่นนะครับก็คือลูกค้านะครับ ใส่เอฟเฟกต์ประกายนะครับใส่เอฟเฟกต์ประกายสีขาวนะครับระยิบระยับนะครับเวลาโดนแดดนะครับจะสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวผมยกล้อหน้าให้ดูนะครับแต่มองผ่านกล้องวิดีโอเนี่ย drop ลงไปเยอะแน่นอน แสงมันเข้าเลนส์กล้องเยอะมากเห็นไหมครับว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ประกาย ถ้าเห็นของจริงอะครับ เห็นของจริง รับรองครับว่าสวยมากๆเป็นประกายระยิบระยับนะครับสวยงามมากๆนะครับอันนี้สีน้ำตาลไหมนะครับล้อแม็ก Forza นะครับ350นะครับคู่นี้ใส่เอฟเฟกต์ประกายนะครับ ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ เนี่ยครับใส่เอฟเฟกต์ประกายสังเกตที่ตัวสีล้อนะครับมันจะมีระยิบระยับ มองผ่านกล้องวิดีโอเนี่ย drop ไปเยอะครับบอกเลยว่ามัน drop ลงไปเยอะต้องเห็นของจริงครับ เห็นของจริงแล้วลูกค้าจะบอกว่าสวยมากๆนะครับ ถ้าเห็นของจริงแล้วลูกค้าต้องบอกว่าสวยมากๆแน่ อันนี้ผ่านกล้องวิดีโอครับ drop ลงไปเยอะเลย drop ลงไปนี่ 50% เลยครับ 50% ได้เลยที่มัน drop ลงไป นะครับเดี๋ยวเรามาดูในที่ร่มกันนะครับ อันนี้ล้อหลังนะครับมาดูรายละเอียดกันเลย บริเวณนี้เราก็ปิดกันสีไว้นะครับ ความเงาหน้าล้อก็ประมาณนี้นะครับ ความเงาหน้าล้อประมาณนี้ ขอบแม็กก็นี่นะครับสีเข้าสุดสายตานะครับสีเข้าสุดสายตามองยังไงก็มีแต่สีแน่นอนนะครับเราไม่ได้ถอดยางไม่ได้ปล่อยลมยางในการทำสีนะครับ ตอนนี้เป็นเวลารีวิวนะครับ4 โมงตรงนะครับ4 โมงเย็นนะครับ4 โมงเย็นนะครับ4 โมงเย็น อีกด้านหนึ่งนี่นะครับรายละเอียดนะครับเราปิดกันสีไว้ทั้งหมดนะครับ หน้าแปลนจานดิสปิดกันสีนะครับ ความเงาขอบแม็กนะครับสีขอบแม็กก็ประมาณนี้เลยครับรับประกันนะครับสีเข้าสุดสายตานะครับ มองยังไงก็มีแต่สีแน่นอนครับมองยังไงก็มีแต่สีสุดสายตายังไงก็เจอแต่สีแน่นอนครับเราทำสีเราไม่ได้ถอดยางนอกนะครับเราไม่ได้ปล่อยลมยางด้วย รับประกันครับสีเข้าสุดขอบแม็ก ความเงาก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ล้อหลังนะครับสีน้ำตาลไหมนะครับ Forza 350เวลารีวิว4 โมงเย็น มาดูล้อหน้ากันนะครับ อันนี้ล้อหน้านะครับสีน้ำตาลไหมนะครับ มีเอฟเฟกต์ประกายครับคู่นี้มีเอฟเฟกต์ประกายนะครับเหมือนต้นคลิปนะครับต้นคลิป รีวิวให้ดูไปแล้วนะครับเอฟเฟกต์ประกายนี่นะครับ ขอบแม็กก็เหมือนกันนะครับไม่ได้ถอดยางนอกไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับเห็นไหมครับสังเกตที่ขอบแม็ก โฟกัสที่ขอบแม็กนะครับสีเข้าสุดขอบสุดสายตามองไงก็มีแต่สีนะครับ การทำสีร้านเราไม่ต้องถอดยางนะครับไม่ต้องถอดยาง ถอดยางแล้วเวลาใส่ยางมันเสี่ยงสีถลอกนะครับเครื่องไฮดรอลิกมันหนีบนะครับแรงหนีบมันเยอะมันจะมาหนีบที่ขอบแม็กตรงนี้มันจะทำให้สีขอบแม็กบริเวณนี้แตกนะครับ กระเทาะแตกได้นะครับ เราก็เลยเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านแล้วนะครับทำสีไม่ต้องถอดยางเลยรับประกันสีเข้าสุดขอบแม็กสุดสายตามองไงก็มีแต่สีแน่นอน กลางวัน ช่องหลืบต่างๆนะครับรับประกันนะครับสีติดทั่วนะครับแลกเกอร์ติดทั่วนะครับ ตามช่องตามหลืบต่างๆนี่นะครับ เนี่ยครับช่องเล็กช่องน้อยเนี่ยครับ รับประกันนะครับสีติดทั่วแลกเกอร์ติดทั่วนะครับหน้าแปลนจานดิสหน้าแปลน ABS นะครับเบ้าลูกปืนต่างๆเหมือนเดิมนะครับตามแบบฉบับของทางร้านนะครับเราปิดกันสีไว้ให้ตามแบบที่โรงงานทำมานะครับ อีกด้านหนึ่งก็ไม่ต้องห่วงนะครับนี่นะครับโฟกัสให้สังเกตที่ขอบแม็กครับขอบแม็ก สีเข้าสุดสายตานะครับมองยังไงก็มีแต่สีแน่นอนรับประกันเลย นี่นะครับสีน้ำตาลไหมครับล้อแม็ก Forza 350ยังไงก็ฝากติดตามนะครับฝากรับชมผลงานด้วยนะครับ ร้านเราเป็นร้านทำสีชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ทุกชิ้นงานนะครับไม่ว่าจะเป็นสี 2K หรือสี Powder Coat นะครับ เรารับจบเรื่องสีนะครับ ร้านเรารับทำสีชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ทุกชิ้นงานนะครับสนใจนะครับสอบถามกันได้นะครับเรื่องราคาแพงไปไม่ทำไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับ ร้านผมเน้นคุณภาพอย่างเดียวนะครับผมไม่เน้นจำนวนนะครับ ร้านผมเน้นคุณภาพผมไม่เน้นจำนวนงานเร่งรีบผมก็ไม่รับครับไม่อยากรับเลยเร่งรีบเวลาทำงานไม่ดีคุณก็ต่อว่าร้าน เวลาร้านทำงานให้ออกไปดีก็ไม่เห็นชมร้านเลย นะครับ ยังไงก็ฝากผลงานด้วย ฝากติดตามด้วยนะครับมี3ช่องทางนะครับการติดตามนะครับ รับชมผลงานนะครับมี Facebook นะครับมีเพจมีช่อง YouTube นะครับพิมพ์ค้นหาว่ารังสิตทำสีล้อนะครับพิมพ์ค้นหาว่ารังสิตทำสีล้อภาษาไทยเลยนะครับ ก็จะเจอ3ช่องทางของทางร้านเรานะครับมี Facebook มีเพจแล้วก็มีช่อง YouTube นะครับ ยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับถ้าเห็นว่างานร้านผมดีงานร้านผมโอเคก็ฝากแนะนำบอกต่อร้านด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณครับสวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อครับ